รวม สี่ สินเชื่อธนาคารไทยพาณิชย์ที่ได้รับความนิยมมากๆ เป็นสินเชื่อที่กู้ง่ายสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้เงินเยอะ ทำได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่ม
สวัส
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน สำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะคะ
สำหรับสวัสดี
อ้อยมีสินเชื่อที่ได้รับความนิยมของธนาคารไทยพาณิชย์ มาฝากเพื่อนๆ สี่ ตัวด้วยกันแรกเนี่ยก็คือสินเชื่อ
ตัว
Up Cash เป็นสินเชื่อสำหรับคนที่เงินขาดมือ หมุนเงินเดือนชนเดือน ต้องการเงินสำรองที่โอนเข้าบัญชีทันที
สอง
สินเชื่ออัพโลน เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้เงินในเรื่องจำเป็น เงินด่วน และต้องการให้โอนเงินเข้าบัญชี
สาม
สินเชื่ออัพเงินยืม เป็นสินเชื่อที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้เงินแต่ว่าไม่เคยกู้มาก่อน หรือกู้ที่ไหนมาก็ยังไม่ผ่าน สามารถลองยื่นกู้ตัวนี้ได้ และตัวที่สี่
สี่
เป็นสินเชื่อเงินทันใจ สาม สินเชื่อแรก ตอนนี้ทางธนาคารไทยพาณิชย์กำลังปรับปรุงสินเชื่อให้เหมาะสมกับเพื่อนๆ และคนที่จะเข้ามากู้มากขึ้น เพราะว่าตัวสินเชื่อเนี่ยได้รับความนิยมมากๆ มีคนเข้าไปขอกู้เยอะนะคะ ตอนนี้เลยปรับปรุงพัฒนาสินเชื่อให้ดียิ่งขึ้น ตัวที่สามารถสามารถกู้ได้ก็จะเป็นสินเชื่ออัพเงินทันใจ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเงินไปเริ่มต้นทำธุรกิจ เป็นวงเงินสำหรับทำธุรกิจให้สูงสุด หนึ่ง ล้านบาท ถ้าสนใจจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ง่ายมากๆ สามารถสมัครผ่านได้ด้วยตัวเอง ผ่านแอป SCB Easy ไม่ต้องส่งเอกสาร ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน รู้ผลอนุมัติไวสุดภายใน สิบ นาทีและที่สำคัญถ้าไม่ใช้วงเงินก็จะไม่เสียดอกเบี้ย เพื่อนๆที่สนใจจะต้องมีคุณสมบัติ หนึ่ง เป็นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลสัญชาติไทย สอง อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี สาม มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์กับ SCB และ สี่ มีการผูกยืนยันอีเมลกับ SCB Easy วิธีการสมัครสินเชื่ออัพเงินทันใจทำได้ง่ายๆ ผ่านแอป SCB Easy ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน SCB Easy หลังจากนั้นเลือกเมนูสมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต สาม เลือกเมนูสินเชื่ออัพเงินทันใจ สี่ ศึกษาข้อมูลรายละเอียดสินเชื่อให้เรียบร้อย ห้า กดสมัครเพื่อสมัครสินเชื่อ หก กรอกข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนกดยืนยัน เจ็ด อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขให้เรียบร้อยนะคะ และกดส่งคำขอสมัครสินเชื่อได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้รับอนุมัติจะมีป๊อปอัพแสดงวงเงินแจ้งที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรา เพียงเท่านี้การสมัครสินเชื่อก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าเราอยากจะทำสัญญาก็แค่เข้าหน้าแอปพลิเคชัน และกดทำสัญญากดยืนยันการทำสัญญาสินเชื่อกับทางแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ต้องไปธนาคารเลย เพียงเท่านี้นะคะก็รอเงินโอนเข้าบัญชีเราได้เลยค่ะสำหรับใครที่สมัครแล้วมีปัญหาไม่ผ่าน คอมเมนต์สอบถามอ้อยมาได้เลย เดี๋ยวอ้อยจะทำคลิปตอบปัญหาให้เพื่อนๆเองสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ